วันนั้นวันวันวันแรกนะกันเอากันมันเฮมเด็ดอยู่นี่ได้สามชั่วโมงนะก็ได้พอ
แต่มันเศร้าๆเนาะ
ฮะ
แต่ตอนเศร้าๆเนาะ
มันจะเศร้าขนาดนั้น แต่งไหนเรื่องไหนแหม
ครับตอนนี้แม่ครูธนพรนะฮะหรือคุณครูหมอ ก็ซ่อมจังฟ้อนไปสองรอบละนะฮะตอนนี้กำลังจะขึ้นรอบที่สามเปลี่ยนเพลงแห่งหนึ่งชุดก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าชุดนี้จะเป็นเพลงอย่างในการโชว์ด้วยนะครับก็ มาดูกันครับ ตอนนี้แม่ครูเพิ่นกำลังนัดแนะ จังฟ้อนกันก่อนว่าวันงานแต่ๆนี่จะนัดกันกี่โมงนะฮะ อ่ารอบสองตะกี้นี่ถือว่าซ่อมแล้วพร้อมเพรียงกันอยู่นะรอบหลังจากรอบแรกนี่ยัง ซ้ายขวาหน้าหลังยังสลับกันอยู่นะฮะแต่พอมารอบนี้เข้าขาละเริ่มหูมุมแล้วฮะ อ่านี่นะฮะงาน แต่ละงานนี่ถ้าแบบมีการซ่อมก่อนนี่ชุกละฮุกแน่นอนครับถ้าเป็นวันจริงนะฮะ นี่ก็จังฟ้อนจิตอาสากันมากันนักกันหลายเลยนะ เอามาพอใกล้ๆกันหน่อยสวัสดีครับนี่
โอเคมาเร็ว
เอาละเอาละตั้งแถวละ
ตั้งแถวค่ะตั้งแถ
นี่
ว
พอใกล้ๆกันหน่อยจังฟ้อนเดี๋ยววันแต่นี่จะงามกว่านี่เนาะโอ้ยแต่งตัวนะ นี่ฮะ อ่าละจังฟ้อน อ่าประจำตำแหน่ง <laughs> ฮะช่อง G-Folk Sport นะครับ <laughs> ติดตามตัวนะครับเด้อ G-Folk Sport ครับ G จุด F O L K YouTube นะครับอ่า เอาละมาดูครับเพลงชุดที่สองครับซ่อมรอบแรก ตะกี้นี่เพลงแรก ซ่อมไปแล้วนะ อ๋อก็ว่าเป็น อ๋อน่าจะเป็น อ๋อชุดเดิมครับซ่อมรอบที่สามเพื่อความชัวร์นะ อ่า ในวันงานนี่เราอาจจะไม่ได้ดูอย่างใกล้ชิดแบบนี้นะเพราะว่าคนจันนักนะฮะ เราเดินดูจังฟ้อนกันใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยวเปิ่นปิกบ้านให้เปิ่นไปพอในช่อง YouTube เขาจะได้หันหน้าต่อเกาชัดๆหน่อยนะ <laughs> นะ มาเพิกเพ่เขาก็พอตั้งหน้าเพ่กันเนาะเออ
ผมสีหน้าไม่ต้องเอาขึ้นถึง
<laughs> อืม นี่ มีหมุน อืม อืม
สาม ห้า เปลี่ยนท่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนท่า หนึ่ง สอง สาม สอง สาม
หลายคนก็ ตั้งจำจำเบ็ดกันในหนองนะวันนี้มาเป็นจังฟ้อนกันนะฮะ นี่ นำโดยคุณครูหมอนะฮะแม่ครูธนพร วันที่เก้านะฮะ รู้สึกว่าจะพิธีจะเริ่มช่วงบ่ายโมงนะฮะ ก็ขอเรียนเชิญครับ ใครสนใจจะมา ทำบุญด้วยกันนะเป็นสิริมงคลนะในงานสมโภชองค์พระเจ้าทองทิพย์นาคปรกณเกาะกลางน้ำรูปหัวใจหนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาของเขาก็ เชิญมาแอลมาชมได้นะฮะ มีการฟ้อนงามๆของจังฟ้อนในอำเภอแม่ใจนะฮะ มีการสมโภชองค์พระเจ้าทองทิพย์แล้วก็มีการทำพิธีปลุกเสกนะฮะเหรียญ องค์พระเจ้าทองทิพย์นาคปรกเป็นเหรียญที่ระลึก ครั้งเดียวในชีวิตนะฮะก็อยากให้พี่น้องทุกๆคนมาร่วมบุญกันนะฮะ มากันนักๆหลายๆครับหนองเลงซ้ายของเขานะฮะ บักไกลนะฮะ ความตั้งอกตั้งใจ ของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจนะ นอกจาก การสร้างประติมากรรมที่สวยสดงดงามแล้วก็แฝงด้วย เรียกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านะฮะ แฝงอยู่ในองค์พระเจ้าทองทิพย์นาคปรกแล้วก็ นี่ฮะ จะมีการรวมจิตรวมใจของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจ ตั้งใจทำนะฮะ วันงานจริงๆนี่แต่ละ คนก็จะมีการแต่งชุดจังฟ้อน มาอย่างเต็มร้อยนะฮะ อืมจะงามขึ้นแหมจัดหนักเลยฮะอืม
สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ตั้งหลังไหว้ข้างไว้เลยเนอะตั้งหลังไหว้ข้างไว้เลยเขาก็เดินหมุนโวยๆหมุนตัวโวยๆ เออ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันแต่แต่แม่ครูจะเดินไปข้างคุณเลยนะ
อืมโอ้สวยงามมากครับอ่าเดี๋ยว อ่า
แล้วถ้าวันแต่แต่เกิดตุ่นตั้งโต๊ะ
อืม อ่า
งามก็
งามขนาดเลยครับอืม แม่ครูครับรบกวนนิดนึงครับช่วยประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องจามเพื่อใจมาพอโชว์ชุดนี้สักหน่อยแล้วครับ
สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจะได้ก็มาให้กำลังใจและมาหาบุญด้วยกันนะเจ้า ในวันที่เก้าตี พุทธอุทยาน รูปหัวใจเกาะกลางน้ำรูปหัวใจหนองเล็งซ้ายของเฮาจะมีงานใหญ่นะเจ้าซึ่งท่านนายอำเภอพิรัชจันทิมาและคณะ ได้ ทำการสมโภชองค์พระเจ้าทองทิพย์ ถึงเฮาเฮาได้ท่านศิลปินที่มีชื่อเสียงของลูกหลานของอำเภอแม่ใจนะเจ้าเจ้าพะเยาคือท่านเจริญมาบุตรเปิ่นได้ อ่าเป็นผู้ ก่อสร้างเป็นผู้
ออกแบบ
ออกแบบนะเจ้าแล้วก็ได้พระเจ้าทองทิพย์นาคปรกซึ่งเป็นภาคคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอแม่ใจจะได้มาร่วมงานด้วยกันนักๆหลายๆนะเจ้า
อ่า ครับขอบคุณแม่ครูครับผมอ่า
ตรงไหนแม่คะถ้าตัดออกนะที่มันกุ๊กกุ๊ก
โอ้ไม่มีการตัดเลยครับสดสดด้วนด้วนๆเลย <laughs> งามหมดเลยครับมีการตัดแล้วครับ
ที่มันกุ๊กกุ๊กกักกักตัด
โอ้นี่ฮะสุดยอดครับ ก็ฮะถือว่า คลิปของ G โฟ นี่ทำให้ทุกคนนี่ ตื่นเต้นมากครับเพราะว่ามันมีการตัดต่อนะฮะเป็นคลิปที่สดๆนะแม่ครูก็บอกว่าถ้าจะได้อันไหนงามก็ตัดออกนะบ่มีการตัดครับงามหมด กูช็อตเลยครับงามหมดเลยครับเนาะเออ
มันมางาม
โอเคครับอ่าพร้อมพร้อมกันครับวันนี้เสาร์เก้านี่
พร้อมแล้วเจ้า
พร้อมแล้วเนาะโอเคครับเดี๋ยวจะได้มาพอวันแต้มวันนี้ถ้าจะเหมาะก็นี่จะนักนะครับ
เจ้า
ครับ โอเค อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูการซ่อมเรือกันต่อนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ